ความผูกพันของน้องที่มีแด่องค์พระศากยมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้า แม่นกเห็นภาพนี้แล้วจึงอยากแบ่งปันเรื่องของน้องในความผูกพันที่มีแด่องค์พระพุทธ จำได้ว่าตั้งแต่น้องยังตัวน้อยๆเดินเตาะแตะ ในทุกครั้งที่เห็นพระพุทธรูป น้องจะนั่งลงสาธุทันที จะตรงไหนที่ไหนก็ตาม แม่ก็ได้แต่ดูด้วยความแปลกใจ เมื่อน้องเริ่มพูดได้ก็จะพูดสาธุ สาธุ เมื่อน้องนั่งรถผ่านวัดที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ จนเมื่อน้องโตขึ้น พูดจาชัดเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น น้องจึงมักเผลอพูดออกมากับแม่อยู่หลายครั้ง เมื่อแม่ถามด้วยความสงสัยในสิ่งพิเศษที่น้องมีว่า น้องมีสิ่งนี้ได้อย่างไร ซึ่งน้องก็จะเผลอหลุดปากตอบว่า ก็น้องได้รับพรมาจากท่าน เป็นแสงสีทองสว่างจ้ามาก แต่พอพูดจบ น้องก็จะร้องอุ๊ย แล้วเอามือปิดปากอย่างรวดเร็ว แล้วก็บอกแม่ว่า อย่าบอกใครนะแม่ น้องลืมไปว่ายังไม่ถึงเวลา จนถึงวันนี้น้องจะครบ7 ขวบแล้ว น้องจึงพูดให้แม่ฟังว่า น้องได้รับหน้าที่มาจากพระองค์ท่าน ให้ถ่ายทอดธรรมะของท่านแก่จิตที่ยังมีศรัทธาในพระธรรมคำสอน ซึ่งบอกตรงๆ ตอนแรกแม่นกก็ยังไม่มั่นใจมากนัก จนท้ายที่สุดก่อนการแสดงตัวตนของน้องในวันหนึ่ง แม่จึงได้มีโอกาสอันยิ่งใหญ่ ที่ทรงประทานมาให้ ให้แม่นกได้รับรู้ถึงสิ่งเป็นมาที่น้องได้รับพรอันยิ่งใหญ่ เพื่อลงมาทำหน้าที่ในครั้งนี้ ปลื้มปิติล้นเหลือ และเป็นบุญเหลือเกินแล้วในชีวิตนี้ นี่จึงเป็นที่มาของการตัดสินใจทำและทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ เพื่อสนับสนุนน้องในทุกๆด้านเท่าที่จะทำได้ โดยมิได้หวังผลตอบแทนใดๆ เพื่อตนเองและครอบครัว นอกจากความชื่นใจ ความอิ่มสุขอิ่มบุญ ที่ตนได้รับการถูกเลือกให้เป็นแม่ของน้อง